ก็ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ทะเลสาบนาสักนะครับผม เอามาให้ดูปลารีวิวกันแบบชั่วคราวก่อนนะฮะ ดูซ้ำๆก่อน ตอนนี้ก็พอแล้วครับผม ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ละ ปลามันเริ่มหายไปละ นะฮะ นี่คือปลานะฮะ ปลานวลจันทร์ ดูก่อนว่าเราได้เยอะไหมนะฮะ ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับผม ก็พอสนุกนะครับผมนะ ก็จะมาก็มาได้นะครับ ถ้าพิมพ์ Google เลย ทะเลสาบนาสัก พื้นที่โดยรอบนะฮะ รถจอดนี่ตกนี่เลยนะครับ จอดนี่ตกนี่เลย กินนี่ กางเต็นท์นี่ นู่น ขี้ไปในนู่นเนอะ เอาไป เอาจอบมาด้วย เอาถุงมาด้วยนะครับ <laughs> ไม่มีส้วม มีแต่ส้วมธรรมชาตินะครับผม วันนี้ยังไม่มีใครเอาออกเลยนะครับ ไป ฝากไว้ด้วยนะครับผม